เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เคนสุเกะ นี่เรนะชิราโทริ เธอเป็นลูกสาวของกลุ่มชิราโทริ ว้าว เธอสวยมาก
สวัสดี
ว้าว เธอดูเหมือนจะติดดิน ฉันเลี้ยงเธอมาแบบ spoil สุดๆ และนั่นทำให้เธอค่อนข้างทะเล้นในบางครั้ง เธออาจจะสร้างเรื่องยุ่งยากสักหน่อย แต่ช่วยปฏิบัติต่อเธอเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ฮะ
ใช่ เราลืมบอกไป เราอยากให้พวกเธอสองคนแต่งงานกัน หลังจากที่พวกเธอเรียนจบมหาวิทยาลัย พวกเธอทั้งสองจะต้องมั่นหมายกันซะ แบบนั้นล่ะลูก มะเมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
เมื่อ เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ ทำไมหนูต้องแต่งงานกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาทึมๆอย่างเขาด้วยล่ะคะ
เลนะหยุดหยาบคายมาก <laughs> มันคือความจริง ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดที่พูดแบบนั้นนะครับ คุณพ่อครับ ทำไมไม่ปฏิเสธไปล่ะครับ นี่มันคือการคลุมถุงชนชัดๆ แม้จะดูธรรมดาและจืดชืด แต่ผมเป็นลูกชายที่จะรับช่วงต่อจากโกโจกรุ๊ป มันจะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งสองครอบครัว ถ้าผมได้แต่งงานกับลูกสาวของกลุ่มชิราโทริ
พ่อคะ หนูจะเลือกคนที่หนูอยากแต่งงานด้วยเองค่ะ
แน่นอน แม้ว่าผมจะเป็นลูกชายของตระกูลชั้นสูง แต่ผมแน่ใจว่าเธอคงไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายจืดชืดอย่างผมหรอก ถ้าอย่างนั้นเราถือว่าเขาเป็นว่าที่คู่หมั้นได้ไหมครับ นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมชิราโทริ
เคนสุเกะ นายเองโอเคกับสิ่งนี้เหรอ
ก็ใช่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะมีสิทธิ์เลือกภรรยาตามใจชอบอยู่แล้ว
คงลำบากหน่อยละ นายมันไม่เป็นที่นิยมนี่นะ
ไม่ต้องมาสมเพชผมหรอก
เรายังเป็นแค่เด็กมัธยมต้น แต่พวกเราก็ต้องมาทำสัญญาอะไรแบบนี้กันไว้แล้วอย่างนั้นเหรอ
แค่ว่าที่เองนี่ ใช่ไหม ฉันคิดว่าเดี๋ยวพวกเขาก็ลืมมันไปเองแหละในอนาคต ผู้หญิงคนนี้ดูสวยจริงๆ แม้ในยามที่เธอเศร้า
บอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ ว่าคนอย่างฉันไม่มีวันตกหลุมรักนายแน่นอน
อืม ฉันเชื่อเธอนะ
ฉันจะไปตามหาผู้ชายที่ยอดเยี่ยมด้วยตัวฉันเอง นายก็ควรทำแบบฉันเหมือนกัน แต่ก็นะ ฉันแน่ใจว่าโอกาสที่นายจะประสบความสำเร็จน่ะค่อนข้างต่ำนะ
ทำไมเธอต้องกดหัวผมทุกครั้งเลย หลังจากวันนั้น บางครั้งเราจะพบกันในงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัว แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราโดยเฉพาะ เวลาผ่านไปจนผมขึ้นมัธยมปลายปีที่สอง ผมกะจะงีบเมื่อกลับถึงบ้านสักหน่อย ทำไมมีคนมาหมอบอยู่หน้าบ้านฉัน ขอโทษนะครับ คุณโอเคไหมครับ
เคนสุเกะ
เรนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
ฉัน ฉันจะทำยังไงดี บริษัทของครอบครัวฉันล้มละลาย นายน้อย ฉันทำโกโก้ร้อนมาให้คุณหนูเรนะค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่บ้านมิตะ เรนะ ทำไมเธอไม่ลองดื่มนี่ แล้วสงบสติอารมณ์สักหน่อยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่เคยเห็นเรนะเงียบขนาดนี้มาก่อน เห็นได้ชัดว่าบริษัทในเครือชิราโทริล้มละลาย มันเป็นประเด็นร้อนในข่าว เมื่อผมเปิดโทรศัพท์ดู เออเธอโอเคขึ้นหรือยังครับ
อืมดีขึ้นบ้างแล้วล่ะขอโทษที่มากระทันหันนะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอก็พูดขอโทษคนอื่นเป็น
แน่นอนว่าฉันพูดเป็นอยู่แล้วอืม บ้านของฉันถูกยึดนะ
ไม่มีทาง
พ่อและแม่ของฉันต่างก็ยุ่งมากในการจัดการกับทุกสิ่งและฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงดีฉันขอโทษที่ต้องมาพึ่งพานายในเวลาแบบนี้
ไม่ต้องกังวลฉันดีใจที่เธอมาให้ฉันช่วย ลองถามเพื่อนดูซิว่าขอนอนค้างสักคืนได้ไหม
ฉันไม่มีเพื่อนเลย
อ่าเข้าใจแล้ว ขออภัยที่ถามนะครับ รอแป๊บนะฉันจะถามพ่อดูหลังจากคุยกับคุณพ่อทางโทรศัพท์เขาแนะนำให้เรนะนอนที่ห้องพักของเราจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ฉันกำลังคิดว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยชิราโทริลูกช่วยอยู่กับเรนะไปก่อนนะเข้าใจแล้วครับพ่อ แม้ว่าจะเป็นเพียงว่าที่แต่เธอก็ยังเป็นคู่หมั้นของผมเธอพึ่งพาผมผมจึงต้องช่วยเธอให้ได้ เรนะ วันนี้เธอนอนค้างบ้านเราได้นะ
ขอบคุณนะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ของฉันทำให้ฉันไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ในทันทีฉันขอจ่ายในวันอื่นได้ไหม
เธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น
ฉันไม่ต้องการความเมตตาจากนายหรอก
บางครั้งเธอก็พูดจาได้เจ็บแสบเหลือเกิน โอเคไม่เป็นไร วันนี้พักผ่อนไปก่อนเธอ เธอมีเสื้อผ้าอื่นๆมาเปลี่ยนไหม
ไม่มี ปาปารัสซี่รุมล้อมบ้านฉันอยู่เข้าไปไม่ได้เลย
งั้นฉันจะไปบอกคุณแม่บ้านมิตะให้เตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมนะครับคุณมิตะ
นี่ค่ะฉันได้เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้คุณหนูเรนาได้เลือกใส่แล้วนะคะฉันหวังว่ามันจะถูกใจคุณหนูนะคะชุดนอนกระต่ายเหรอไม่ชอบเหรอคะคุณหนูไม่มันวิเศษมากค่ะขอบคุณมาก ถ้าอย่างนั้นฉันทำสำเร็จแล้วค่ะ
คุณแม่บ้านคิดว่านั่นเป็นความชอบของผมเหรอเธอขยิบตาทำไมกัน หลังจากที่พ่อแม่ของเราได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์จึงตัดสินใจให้เรนะพักบ้านของเราสักระยะหนึ่งทำตัวตามสบายได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
หากหนูมีบางอย่างที่ต้องการบอกมาได้เลยนะครับไม่ต้องลังเล
ถ้างั้นโปรดให้หนูได้ทำงานที่นี่ด้วยค่ะ
ฮะ
ให้หนูได้ทำงานที่นี่เถอะนะคะ
คำพูดที่โด่งดังจากหนังเรื่องหนึ่งไม่ไม่เราให้หนูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะครับ
คือว่าหนูไม่สามารถรับประกันได้ว่าหนูจะสามารถจ่ายค่าห้องพักในอนาคตได้ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น
ไม่หนูทำแบบนั้นไม่ได้หนูไม่สามารถให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ถ้ายังยืนยันหนักแน่นขนาดนั้นล่ะก็ พอจะมีอะไรให้เธอทำได้บ้างไหมคุณพ่อครับอืม หนึ่งนาทีต่อมาคุณพ่อคิดอะไรไม่ออกเลย
ให้ฉันฉันทำอะไรก็ได้
คือว่าฉันแน่ใจว่าเธอคงไม่ลดตัวลงไปทำงานบ้านใช่ไหม
ฉันจะทำความสะอาดและทำอะไรก็ตามดีกว่าให้นายมารู้สึกสมเพชฉันจะให้ฉันเป็นสาวใช้ของนายเองก็ยังได้
โอ้นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยครับหนูเรนะทำไมหนูไม่ลองมาเป็นสาวใช้ล่ะว่าไงนะครับคุณพ่อแน่นอนว่าเธอแค่ล้อเล่นใช่ไหม และด้วยเหตุนี้เราจึงตัดสินใจให้เรนะมาเป็นสาวใช้ของผม ถึงเธอจะถูกเรียกว่าสาวใช้แต่ตารางงานของเธอก็แค่ปลูกผมในตอนเช้า
ฉันได้รับอนุญาตให้กินอาหารค่ำสุดหรูแม้ว่าฉันจะเป็นสาวใช้งั้นเหรอ
<laughs>
ตลกอะไรงั้นเหรอ
น่าประหลาดใจที่ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเป็นคนประเภทอะไรก็ได้ ฉันคิดมาตลอดว่าเธอเป็นคนประเภทจู้จี้จุกจิกและเห็นแก่ตัวถ้าเป็นเรื่องอาหาร
หยาบคายที่สุด
ต่างจากที่คาดเธอมีด้านที่น่าประหลาดใจมากมายในตัวเธอ เธอมักจะทักทายคุณมิตะแม่บ้านของเราอย่างสุภาพและพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เธอยังตั้งใจเรียนมากแม้ว่าเธอต้องออกจากโรงเรียนมัธยมเอกชนชื่อดังกลางคันแต่ผมก็มักจะเห็นเธอเรียนด้วยตัวเองในเวลาว่าง ผมเพิ่งรู้ว่าผมไม่สามารถละลายสายตาจากเธอได้แต่ผมอาจจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ได้ ผมคิดว่าผมไม่สามารถละลายสายตาจากความงามของเธอตั้งแต่วันที่พบเธอครั้งแรกพอผมตระหนักสิ่งเหล่านี้ได้จู่ๆคุณพ่อก็เรียกผมไปที่ห้องของเขาชิราโทรินะตัดสินใจปล่อยบริษัทให้ล้มละลายโดยสมัครใจอย่างนั้นเหรอครับ ดังนั้นการมั่นของลูกกับเรนะจะถูกยกเลิกอะไรนะมันเป็นการคลุมถุงชนดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาและลูกก็เป็นเพียงแค่ว่าที่ตั้งแต่แรกใช่ครับแต่คุณพ่อครับได้ยินเสียงอะไรจากโถงทางเดินไหมครับเรนะ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังแต่ว่าฉันบังเอิญได้ยิน
ถ้างั้นก็อย่างที่หนูได้ยินนั่นแหละแต่ยังไงหนูก็สามารถอยู่ที่นี่ได้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเลย
ขอบคุณมากค่ะหนูจะไม่ลืมพระคุณของคุณเลยค่ะ
เรนะเธอกำลังตัวสั่นมือของผมยื่นออกไปจะแตะตัวเธอแต่กลับเป็นว่าผมไม่สามารถวางมือบนไหล่ของเธอได้เลยวันถัดไปสวยละผมตื่นสาย
ฉันคิดว่าคุณเรนาไปปลุกนายน้อยแล้วนะคะแต่ว่าคงไม่สินะคะพูดถึงเธอขึ้นมาแล้วก็วันนี้ฉันยังไม่เห็นเธอเลยนะคะ
หรือว่าเมื่อกี้ผมไปห้องรับแขกทั้งห้องกลับว่างเปล่า
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเรนะคุณหนูเรนะไปไหนเหรอคะ
ผมจะไปตามตัวเธอช่วยโทรหาโรงเรียนและบอกว่าผมลาให้หน่อยนะครับไม่มีทางที่หญิงสาวผู้มีอีโก้สูงอย่างเธอจะอยู่ที่บ้านเราต่อไปได้ทำไมผมไม่รู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้เรนะอยากจากไปโดยไม่บอกกันก่อนสิ
เคนสุเกะ
เธอเข้าบ้านเดิมไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหมงั้นเธอจะวางแผนไปที่ไหน อืม อย่าทำอะไรโดยไม่มีแผนสิ
แต่ฉันไม่สามารถพึ่งพาครอบครัวของนายแบบนี้ต่อไปได้
เอ้ยฉันคิดว่าฉันต้องบอกความจริงกับเธอเพราะฉันรักเธอต่างหากฉันบอกแล้วว่าฉันต้องการจะช่วยใช่ไหม
ฮะ อะไรเอ๊ะนายรักฉัน
ใช่ งานมั่นของเราอาจถูกยกเลิกแต่เธอจำสิ่งที่เธอบอกฉันก่อนหน้านี้ได้ไหม
ฉันจะไปตามหาผู้ชายที่ยอดเยี่ยมด้วยตัวของฉันเองนายก็ควรทำแบบฉันเหมือนกัน
คนที่ยอดเยี่ยมคนนั้นสำหรับฉันคือเธอนั่นเป็นเหตุผลที่แม้ว่าตอนนี้ฉันอาจจะไม่ได้เป็นของเธอแต่ฉันหวังว่าฉันจะได้เป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมของเธอในอนาคตและฉันจะเกลี้ยกล่อมคุณพ่อด้วยพลังทั้งหมดของฉันเพื่อการแต่งงานของเรา
เคนสุเกะนั่นมันแค่ความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่ความรักสักหน่อย
ไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
ฉันจริงจังนะ เธอหัวเราะทำไม
ฉันรู้ว่าฉันควรจะยอมนาย ฉันจะไม่สนอีกต่อไปแล้วว่านั่นมันเป็นแค่ความเห็นอกเห็นใจหรือว่าอะไรก็ตาม
ว้าว
ดูเหมือนว่าอีโก้ของฉันจะหายไปเมื่อฉันอยู่กับนายนะ
ผะผมไม่รู้ว่าผมจะสงบสติอารมณ์ได้หรือเปล่า ถ้าเธอพูดอะไรแบบนั้นในอ้อมแขนของผม เธอช่างบริสุทธิ์เหมือนเด็กที่กำลังเข้าใกล้และเอาแก้มแนบกับผม ผมต้องตั้งสมาธิโดยการนั่งนับลำดับนายกรัฐมนตรีในหัวเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจออกมาและสิบปีต่อมา
ท่านคะ ถึงเวลาสำหรับการประชุมแล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว แต่ก่อนอื่นช่วยฉันให้ผ่อนคลายหน่อยได้ไหม
บอกแล้วไงว่าไม่ควรทำแบบนี้ในบริษัทนะ
ขอบคุณเลขาสุดสวยของผมที่ทำให้ผมมีแรงทำงานอย่างดี ถ้าอยู่ที่บ้านก็คือโอเคแล้วใช่ไหม
นี่ไปประชุมได้แล้ว เพราะคนเก่ง